สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปของปักหลังเดือนกันยายนนะ วันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนะคะเนาะคลิปนี้นะคะเราก็จะมา เปิดไพ่ดูไพ่ให้กับชาวราศีเมษนะคะ เดือนและวันที่เนี่ยของเบนก็จะใช้หลักของศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูตรง description box ได้ถ้าเกิดใครอยากจะตรวจสอบลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรอย่างนี้นะไม่มีลิงก์ไว้อยู่นะคะ ราศีเมษก็จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนนะคะเนาะโอเค งั้นเราขอมาเริ่มดูกันเลยนะคะ การดูนะคะก็จะเป็นการดูแบบทั่วไปเป็นความรักทั่วไป Love General Reading นะคะ เป็นพลังงานของ Collective Energy เป็นพลังงานทั่วไปไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัวใดๆนะ เพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่ที่เปิดขึ้นมาหรืออ่านขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะ สลับสับเปลี่ยนกันได้ตัวตนนะคะ vice versa หรือเป็นพลังงานรอบๆตัวคุณนะ เรื่องราวของไพ่เรื่องราวของสิ่งที่ทำนายออกมานะคะ ตามหน้าไพ่นะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับคุณนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่อยากรับนะคะ ก็ทิ้งมันไว้ตรงนี้ให้มันผ่านไปนะคะ อย่าเก็บไปคิดอย่าเก็บไปเครียดอย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ขอให้การดูไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ เนาะงั้นเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เรามาเริ่มดูกันให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ ขอขยับนิดนึงจะได้มีพื้นที่วางไพ่ ว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เป็นอย่างไรนะ King of Swords นะคะ Two of Wands The Lovers นะคะ King of Pentacles นะ พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ตอนนี้ตัวคุณเหมือนกำลังคิดมีเรื่องให้คิดนะ อยู่ในภาวะของ King of Swords อาจจะ นิ่งๆ กำลังใช้ความคิดอะไร ซึ่งมันอาจจะยังคิดไม่ค่อยออกว่าจะเอายังไงนะ มันมีความเป็นอีโก้ มีทิฐิในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ พลังงานตรงนี้เนาะ ดูคุณเป็นคนที่อาจจะแบบ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากคิดเป็นกระบวนการนะ เหมือนมีอะไรในชีวิตที่จะต้องตัดสินใจมีทางให้เลือกอยู่นะคะ ว่าคุณจะเอายังไงกับ ตัวของคุณเองในตอนนี้ เหมือนคุณกำลังมองไปมองหาคำตอบว่าทางสองทางที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ คุณอยากที่จะไปทางไหน คุณกำลังใช้ความคิดนะ เพราะตัวของคุณนะดูเหมือนว่าคุณอยากจะต้องการ ความมั่นคงความชัดเจน แล้วก็ บางอย่างในชีวิตคุณ คุณกำลังโฟกัส แล้วแบบ อยากให้สิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีความสุขสำหรับคุณ อยากให้การตัดสินใจนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ ในเรื่องของภาวะอารมณ์มี The Lovers ขึ้นมาเนี่ย คือคุณ คงจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณบางคนอาจจะมีมากกว่า1ก็ได้นะ เป็น choice ให้เลือกนะคะ ในตอนนี้กับคนที่เข้ามาหาคุณเนาะ เหมือนคุณกำลังมองว่า อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณคุยด้วยอยู่นะคะ อาจจะมองว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากับตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะ แล้วพอ บางคนถ้าเกิดมีคนอื่นๆเข้ามาในตอนนี้เขาอาจจะมาทำอะไรให้คุณรู้สึกชุ่มชื้นหัวใจให้หัวใจฟูขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณ กำลังตัดสินใจกับคนคนที่ มีใครสักคนนะคะที่ยังไม่อาจจะยังไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วคุณกำลังมองว่าคุณจะเลือกทางไหนเลือกคนไหนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มี choice นะคะ มีคนมากกว่าหนึ่งในความสัมพันธ์ก็มองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ก็ยังมี passion มีอารมณ์นะคะ มีความเสน่หา มีความรักใคร่มีอะไรอย่างเงี้ยให้แก่กันนะ แต่ดูไปแล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันมากนัก อาจจะเป็นคนที่มีระยะทางมีทางไกลในความสัมพันธ์ตรงนี้ เหมือนคุณกำลังมองคุณกำลังเฝ้ารอนะคะ ที่อยากจะเจอกับเขาเนาะ แล้วก็เลือกทางที่แบบ เลือกว่าจะเอายังไงกับเขากับคนคนนี้นะ เพราะว่าระยะทางหรือความไกลอาจจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้ บางครั้งอาจจะไม่ใช่ปัญหาหรอก มันแค่เป็นอุปสรรคเล็กๆอะไรอย่างนี้เองแบบอยากเจอก็ไม่ได้เจออะไรแบบเนี้ยนะคะ เนาะโอเคงั้นเรามาดูนะแล้วคนที่ชาวเมษนะคะคุยด้วยอยู่คิดถึงอยู่นึกถึงอยู่ตอนนี้นะคนที่คุณกำลังนึกถึงคิดถึงอยู่หน้าเขาตอนนี้เนี่ยนะคะพลังงานของเขาคนนี้เป็นอย่างไร พลังงานของคนที่ชาวเมษนะคะคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรเอ่ย Page of Cups Eight of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles นะ แล้วก็ Seven of Cups คนคนนี้พลังงานของเขาว่าเหมือนเขาจะเข้ามาหาคุณในลักษณะของพลังงานของ Page คือเขาเข้าแบบเข้าเข้าออกออกนะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรือว่าเป็นคนที่มีนิสัยเด็กอายุเยอะก็จริงแต่ยังมีความเป็นเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนที่อาจจะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แบบ มองความรักแบบ ยังไม่ค่อยอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยมีแบบเป็นแค่แบบ ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเหมือนเขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างตั้งอกตั้งใจที่จะทำงานหาเงินมากกว่าและตัวเขาในตอนนี้รู้สึกว่า เขาคงมีอะไรหลายๆอย่างให้ทำในชีวิตของเขาเนาะ ดูเขาเหมือนแบบว่าจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยของเขาเรื่อง เงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยของเขาแล้วเขาก็ดูแบบเป็นคนที่มีอะไรให้ทำตลอดเวลาเป็นคนที่มีอะไรให้เลือกทำอยู่ตลอดเวลาหรือว่าตอนนี้คนคนนี้เขาอาจจะแบบ ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวก็ได้นะ ถ้าเกิดพูดตรงๆคืออาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวก็ได้อาจจะมีคนอื่นๆเป็น choice ของเขานะคะให้เขาได้พูดคุยให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบเหมือนยังไม่ได้จริงจังลงหลักปักฐานหรือว่าตัดสินใจอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยกับคุณเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้นะคะก็คือเหมือนยังไปยัง อาจจะแบบว่า มันเป็นอะไรที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะนะกับคนคนนี้นะคะเหมือนตัวเขากำลัง อยากจะสร้างเรื่องตัวเองเรื่องชีวิตส่วนตัวเขาเองให้มันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ตัวเขาก็เลยยังลอยๆยังฟุ้งๆยังไม่ค่อยมีอะไรบางครั้งก็ทักมานะคะทักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะค่อยๆแบบก้าวเข้ามาแล้วก็อาจจะออกไปก้าวเข้ามาแล้วก็อาจจะออกไปอะไรประมาณนี้นะคะพลังงานของเขาเนาะ งั้นเราดูต่อนะคะว่า แล้วคนคนนี้จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวเมษคะ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวเมษคะ The Moon The Hangman นะคะ Knight of Pentacles นะคะ Six of Cups นะอาจจะเป็นคนที่เคยคุยคนในอดีตหรือคนอะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามาคุยกับคุณนะคือคนคนนี้เขาก็ยังแบบลึกคือรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่อาจจะแบบ เขารู้สึกว่าในบางครั้งอารมณ์ของความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ชัดเจนหรือตัวเขาเองอะค่ะเขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่า เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะกับความรู้สึกของกับคุณนะคือเขารู้สึกว่า บางครั้งตัวคุณนะคะ เวลาที่เขาได้คุยกับคุณเขารู้สึกว่าเหมือนเขาได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะ เหมือนเขารู้สึกดีนะคะแล้วเวลาคุยกับคุณแล้วอะบางครั้ง เหมือนมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่เขาได้จากคุณน่ะเหมือนเขาสามารถคุยกับคุณได้เรื่องอื่นๆด้วยอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่อง แบบธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกับคุณด้วยก็ได้นะ คือ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจนที่สามารถให้กับคุณได้นะคะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากที่จะไปไหนอะเขาก็ยังอยากที่จะแบบ อยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรให้มัน ให้มันแบบ วิดว้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็โอ้โหแบบจริงจังรวดเร็วนะจู่โจม เหมือนจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขารู้สึกแบบนี้นะคะ เขารู้สึกว่า ตัวคุณเองนะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้กับเขาก็ได้นะคะ คือเหมือนคุณก็เข้ามาแล้วบางครั้งคุณก็อาจจะแบบ คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป เหมือนคุณก็คงก็หยั่งเชิงกับเขาอยู่เหมือนกัน แล้วบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะกับเขาด้วยนะคะ แต่เหมือนเวลาคุยกับเขา เขารู้สึกดีอ่ะ เขารู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นเรื่องเก่าๆ เป็นคนที่คุณเคยคุยด้วยแล้วกลับมาเนี่ย ก็ดูว่าเขารู้สึกดีที่ได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้กลับมาสานสัมพันธ์ ได้กลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณเนาะ แต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนมากนัก งั้นเราขอดูนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไร ปักหลังนี้นะคะ The Sun ว้าว ประกบกับไพ่ The Moon Queen of Swords นะคะ Six of Swords นะคะ Ace of Wands นะคะ ในครึ่งหลังของเดือนกันยายน มันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ ชัดเจนมากขึ้นนะ มันจะมีความสุขเริ่มเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้กับเขานะคะ แต่จะมีใครบางคนเนี่ยยังอยู่ในภาวะ ยังอยู่ในพลังงานของ Queen of Swords อะเหมือนก็ ยังนิ่งๆ ยังหยั่งเชิง ยังคิดเยอะ ยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะ แต่ถามว่ามองไปข้างหน้าไหม มองไปข้างหน้า บางคนนะคะอาจจะแบบรู้สึกว่าอยาก move on ในความสัมพันธ์นะ อยากจะ คือ move on ในลักษณะที่ว่า อะไรก็ตามที่มันอาจจะแบบไม่โอเคอะ เหมือน move on ไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อให้มันผ่านไปนะ ไม่ได้ move on ว่าจะเลิกหรืออะไรแบบนี้ แบบว่าอยู่ๆก็แบบตัดใจแล้วไม่เอาแล้วจะ move on หรืออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้สำหรับบางคนนะคะ ที่ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเนี่ยคุณอาจจะไม่โอเคกับมันมากนักนะ แต่ดูไปแล้วมันจะเริ่มมี Ace of Wands นะ เป็นพลังงานของไฟ เป็นพลังงานของ แบบ อะไรที่มันปลุกพลังในตัวคุณความคิดของคุณนะคะ กับความสัมพันธ์นี้มันจะเริ่มมี passion มีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใหม่ๆนะ เหมือนมันจะมีไฟเข้ามาเติมในความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มันไปต่อได้เนาะในครึ่งหลังนี้นะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่าหนักหนาสาหัสยากลำบากก็ดูแล้วมันจะแบบว่ามันก็จะผ่านไป เพราะว่าเหมือนตัวคุณเองหรือตัวเขาเองก็เหมือนที่จะพร้อมอะที่จะออกมาจากตรงจุดนั้นนะ แม้ว่ามันอาจจะดูวุ่นวายสับสนเป็นพายุเป็นคลื่นลมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เข้ามาเป็นระลอกระลอก แต่ก็ออกมาแล้วอะนะคะ ออกมาแล้วนะ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ งั้นเราขอดูนะคะว่าไพ่ Angel อยากจะบอกอะไร If you believe นะคะ Compromise Success นะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อยากจะบอกว่า Hammer นะคะ ก็คือ Sabotage Rebuilding นะคะ Working on it Persisted Clock Need time นะ เรื่องของเวลา Axe นะคะ Break up นะคะ Separation Stop the pattern นะ Abandonment ก็คือไพ่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยยังเชื่อมั่นในความรักตรงนี้อยู่คุณจะต้อง compromise นะคะ คุณอาจจะต้องคุยกัน คุณอาจจะต้องตกลงกันอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้ มันถึงจะเกิดความสำเร็จในความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะ คืออาจจะต้องมีการสื่อสาร communication มีอะไรอย่างเงี้ยกัน คุยกันให้มากขึ้นว่าคุณต้องการอะไร เขาต้องการอะไร แล้วอะไรคือตรงกลางของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าอาจจะต้องทำอะไรให้มันชัดเจนนะ อาจจะต้องแบบทุบโต๊ะอะว่าจะเอาแบบนี้นะ persist นะคะ ก็คือเหมือนแบบต้องการแบบนี้ก็ต้องให้มันเป็นแบบนี้ไปได้ แล้วทุกอย่างมันยังต้องใช้เวลาเนาะ มันต้องอาจต้องใช้เวลาบางคนอาจจะเจออะไรกันมา หรืออาจจะแบบไม่ลงรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้องใช้ time ที่แบบใช้เวลาที่เยียวยานะคะ แบบมี healing time หรืออะไรแบบนี้ บางคู่บางคนนะคะ อาจจะต้องมีการแยกจากกัน เพื่อที่จะกลับมาหาตัวเองอะนะ เพื่อที่กลับมาอยู่กับตัวเอง และคุณก็จะได้รู้ว่าคุณเองต้องการอะไรนะคะ บางคนโอเคอาจจะแบบแยกทางกันไปเลยนะ ไม่เอาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนที่ยังอยากที่จะไปต่อนะคะ กับคนคนนี้นะเบนมองว่าถ้าเกิดคุณ move on ไปจะไปต่อกับเขาเนี่ย คุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณต้องการอะไรในตัวคุณ แล้วถ้าเกิดคนคนนี้เขาสามารถที่จะ compromise เขาสามารถที่จะโอเคกับสิ่งที่คุณต้องการได้ มันก็ไปต่อได้กับคนคนนี้ อาจจะต้องใช้การสื่อสารนะคะ พูดคุยกันนิดนึงเนาะ ในครึ่งปักหลังนี้ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกัน แล้วยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับ channel นี้นะแล้วยังไงพบกันใหม่ครั้งหน้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ Take care ค่ะ สวัสดีค่ะ